กาลวิบัติ4อัศวินมังงะตอนที่161มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า A Strange Reunion หรือแปลไทยเลยคือ รวมพลคนแปลกหน้า ภาพของมังงะได้ตัดมาที่สถานที่ใดสถานที่หนึ่งที่มีคนสองคนนั้นกำลังแอบอยู่ และจากนั้นผู้ชายคนนั้นก็ได้ใช้เวทในการรักษาไอโซ ดอกกุหลาบเซเฟียงั้นเหรอ ตัวฉันรู้ว่ามันน่ะสามารถเติบโตได้แค่ที่หุบเขา และอย่างเลยคือฉันก็รู้ว่าเธอน่ะได้มาได้ยังไง ตัวเธอเองน่ะไม่ควรทำให้ตัวเองน่ะไปเสี่ยงแบบนั้น พอถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วก็จะทำยังไงล่ะ และจากนั้นไอโซเนี่ยก็ได้ตอบกลับ คือว่าตันทิสฉันขอโทษด้วย แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วตัวฉันก็แค่ อยากทำให้นายสักอย่างก็เท่านั้น สิ้นสุดคำพูดนั้นเราจะได้พบว่าชายตรงหน้าเขามีชื่อว่าตันทิส จากนั้นตันทิสเนี่ยก็ได้ยิ้มให้ เพราะฉะนั้นแล้วเธอเกรงว่าฉันจะไปต่อสู้ที่ Gladiator Festival งั้นสินะ ไม่เป็นไรหรอกไอโซ ฉันสัญญาเลยว่าฉันน่ะจะชนะ และพวกเราสองคนน่ะจะสามารถออกจากที่อันวิฟแห่งนี้ได้แน่ อีกอย่างเลยคือใครก็ตามที่ชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ จะได้รับรางวัลอย่างใดอย่างหนึ่ง ตัวฉันเองน่ะก็ต้องการย้ายเธอไปรักษา แต่เมื่อสิ้นสุดคำพูดนั้นนะฮะก็ได้มีเสียงบางอย่างเกิดขึ้น ตันทิสที่ได้เห็นเนี่ยก็ได้มองไป สัญญาณนั่นเหมือนว่าใกล้จะเริ่มแล้วงั้นสินะเพราะฉะนั้นแล้วฉันเองเนี่ยก็ต้องไปแล้ว สิ้นสุดคำพูดนั้นไอโซก็ได้พูดกับ คือถ้าเกิดมันทำให้ฉันได้อยู่กับนายแล้วก็จะที่ไหนก็ได้ <coughs> ไอโซตัวเธอตอนนี้นั้นรู้สึกยังไงบ้าง จากนั้นไอโซก็ได้ตอบกลับ <coughs> คือฉันสบายดี <coughs> ตันทิสที่ได้เห็นแบบนั้นก็ได้พยายามประคองไอโซไว้ เพราะฉะนั้นแล้วฉันคิดว่าเธอน่าจะนอนพักก่อน เดี๋ยวฉันอาจจะรีบกลับมา เพราะฉะนั้นแล้วเธอรอฟังข่าวดีได้เลย สิ้นสุดคำพูดนั้นเหมือนไอโซนั้นกำลังทรมานกับสิ่งที่เขากำลังเป็นอยู่ แล้วจากนั้นตันทิสก็ได้หันไปตามเสียง นั่นมันดอกไม้ไฟงั้นเหรอ หรือว่าจะเริ่มแล้ว แต่เมื่อทิสซันได้ปรากฏตัวขึ้นมาปรากฏว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของทิสซันเลยคือเรือเหาะของกเวน เอ๋เรือเหาะงั้นเหรอ และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่บนเรือเหาะเสียงกเวนก็ได้พูดออกมา ไว้เจอกันใหม่นะคุณปู่คุณย่า และจากนั้นคุณย่าที่กำลังบังคับเรือเนี่ยก็ได้ตอบกลับมา บางทีแล้วพวกเราอาจจะต้องซ่อนตัวที่นี่ และพวกเราจะรอคุณหนูกเวนอยู่ตรงนี้ ดังนั้นแล้วขอให้โชคดี จากนั้นตัวของกเวนเนี่ยก็ได้พูดกับกลุ่มเพอร์ซิวัลโอเค ถ้าอย่างนั้นในตอนนี้พวกเราเนี่ยจะก้าวเท้าเข้าสู่แอนวิฟแล้ว พวกนายเนี่ยพร้อมแล้วหรือยัง ตัวของดอนนี่ที่ได้เห็นเนี่ยก็ได้มองไปทำไมพื้นที่ที่นี่มันมีแต่ความว่างเปล่าขนาดนี้เนี่ย จากนั้นไอเน่ที่ได้มองเนี่ยก็ได้ตกใจเช่นกัน ที่นี่คือแอนวิฟงั้นเหรอ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาเพอร์ซี่ที่เพอร์ซี่นะฮะก็เล่ามองไปหาชายคนหนึ่ง และจากนั้นเสียงกเวนก็ได้พูดออกมาเอสเรเคเบโรซาเฟเกเรมันเดเวทมนต์ teleport จากนั้นตัวของกเวนดอนนี่นาซีนแอนเน่ทั้ง 4 คนนะฮะก็ได้วาร์ปลงมา ส่วนเพอร์ซี่ในตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่บนเรือ จากนั้นเสียงดอนนี่ก็ได้ตะโกนไป เฮ้ยเพอร์ซิวัลรีบลงมาเซ่และจากนั้นเพอร์ซิวัลก็ได้กระโดดลงมา เมื่อตัวเขาได้กระโดดไปปุ๊บตัวของดอนนี่ที่ได้เห็นเนี่ยก็รีบทักทาย ว่าแต่นายกำลังพุ่งไปไหนฟะน่ะจากนั้นนะฮะทั้ง 4 คนเนี่ยก็ได้มองไปหาเพอร์ซิวัล เอ๋คนตรงหน้าเพอร์ซิวัลมัน และจากนั้นภาพจะตัดมาหาเพอร์ซิวัลที่เขานั้นกำลังยิ้มให้กับตัวของทันทิส จะว่าไปแล้วดีใจมากที่ได้พบเจอกันอีกทิสตันแล้วว่าแต่นายยังโกรธฉันเรื่องเมื่อตอน2 ปีก่อนอยู่ไหมสิ้นสุดคำพูดนั้นตันทิสที่ได้ฟังเนี่ยก็แลงเงินงงจากนั้นดอนนี่นะฮะก็ได้วิ่งมาทิสตันส่วนแอนเน่เนี่ยก็ได้พูดเช่นเดียวกัน เป็นนายจริงด้วยและจากนั้นนาซินก็ได้พูดต่อเพอร์ซิวัลไม่คิดว่านายเจอเขาก่อนนะเนี่ยและจากนั้นดอนนี่ก็ได้พูดต่อเช่นเดียวกันขาดการติดต่อไปนานเลยนั่นนายนะจากนั้นตัวของกเวนเนี่ยก็ได้พูดแทรกก็เล่นหายเงียบทำให้ในตอนนี้ทั้งราชาราชินีเนี่ยค่อนข้างเป็นห่วงนายมากแต่ก็ดีใจที่ได้เจอนายในตอนนี้นายน่ะสบายดีไหม สิ้นสุดคำพูดนั้นตันทิสตอนนี้เนี่ยถึงเหงื่อตก ขอโทษนะแต่พวกนายเป็นใครหรอทำให้ดอนนี่กับกเวนที่ได้ฟังแบบนั้นเนี่ยก็ได้หัวเราะ <laughs> ก็นั่นสินะนายจะไปจำเราได้ยังไงกันเล่ามันผ่านมา2 ปีแล้วนี่หว่าพวกเราน่ะก็เติบโตกันหมดอะและจากนั้นเพอร์ซิวัลนะฮะก็เดินไปแนะนำตัวทิสซันฉันเองฉันเพอร์ซิวัลแต่เมื่อสิ้นสุดการแนะนำตัวนั้นทิสซันนะฮะก็รีบพูดกลับไปเลย คือฉันคิดว่าพวกนายน่ะเข้าใจผิดแล้วล่ะแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วฉันเองน่ะก็อยากบอกชื่อฉันที่พวกนายเข้าใจถูกต้องที่นี่น่ะไม่มีคนชื่อโง่ที่ออกเสียงว่าทิสตันหรอกมีแต่ฉันนี่แหละตันทิสแต่เมื่อสิ้นสุดคำพูดนั้นในตอนนี้พอทั้ง5คนนะฮะถึงก็เหวอ
ตัน
ตันทิสเหรอแล้วจากนั้นแอนเน่เนี่ยก็เริ่มจับกวนคุยเดี๋ยวก่อนนะดูยังไงก็ไอหมอน่าจะชัดเลยไม่ใช่หรอดอนนี่ก็ได้พูดต่อนั่นสิแต่ปฏิกิริยาเมื่อกี้มันคืออะไรกันล่ะฟันนั่นกเวนเองก็ได้ทำท่าคิดเช่นเดียวกันจะว่าไปแล้วหมอนั่นก็ชอบเล่นมุกตลกด้วยส่วนเพอร์ซิวัลนั้นไม่ได้สนใจอะไรเลยจะว่าไปแล้วพวกเราน่ะอยากจะไปเจอกับไอโซและชิออนจังพวกเขาในตอนนี้อยู่ไหนงั้นหรอแอนเน่ที่ได้ฟังแบบนั้นนะฮะก็รีบเสริมเลยใช่ใช่ไอโซนั่นแหละน่าจะเป็นคนเดียวที่เข้าใจมุกนายสิ้นสุดคำพูดนั้นตัวของตันทิสนะฮะก็ถึงกับตกใจใหญ่
ทิสเหรอ
เอ๊ะนี่พวกนายรู้จักไอโซด้วยเหรอพวกนายเป็นใครกันเนี่ยจากนั้นแอนเน่ก็ได้ตอบกลับพวกเราเป็นใครงั้นเหรอพวกเราก็เป็นเพื่อนนายกับเพื่อนของไอโซไงส่วนดอนนี่นั้นก็ได้เสริมนายนี่มันขี้ลืมชะมัดทำให้ตันทิสที่ได้ฟังนั้นก็ได้งงๆเพื่อนของฉันกับไอโซงั้นเหรอแปลกจังแฮะเพราะว่าฉันกับไอโซนะไม่มีใครที่รู้จักพวกเราเลยและไอโซนะไร้ซึ่งเพื่อนและครอบครัวดังนั้นแล้วช่างเถอะเลิกพูดเรื่องตลกกันได้แล้วฉันต้องขอโทษแต่ว่าในตอนนี้ฉันนะกำลังรีบอยู่ฉันไม่รู้ว่าในตอนนี้พวกนายเป็นใครแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วถ้าเกิดพวกนายมาที่นี่เพื่อชมงานเทศกาล Gladiator Festival แล้วก็แค่เดินตรงไปข้างหน้าแต่ถ้าเกิดนายจะมาเข้าร่วมแล้วก็ในตอนนี้พวกเราทุกคนน่ะคือคู่แข่งกันเพราะฉะนั้นแล้วในตอนนี้ไม่ว่าพวกนายน่ะจะเลือกทางไหนฉันน่ะขอให้พวกนายได้พบกับเพื่อนนายแล้วกันไอ้เจ้าคนที่มันออกเสียงโง่ๆนี่อย่างทิสซันชื่อคล้ายฉันจังแฮะโชคดีสิ้นสุดคำพูดนั้นตันทิสก็เดินจากไปทำให้ตอนนี้นะฮะทั้ง5หน่อถึงก็งงดอนนี่ที่กำลังอ้าปากค้างอยู่เนี่ยก็ได้พูดออกมาอะไรฟ้าหัวกระแทกอะไรมาวะนั่นสิเกิดอะไรขึ้นกับหมอนั่นกันนะและดอนนี่ก็ได้ถามต่อจะว่าไปแล้วราชาเมเลียวดัสน่ะไม่ได้มีแบบลูกแฝดงี้ใช่ไหมแล้วแบบลูกหายไปอ่ะไม่น่ามีถูกไหมส่วนนาซีนที่กำลังเหงื่อตกนั้นก็ได้พูดเช่นเดียวกันจะว่าไปแล้วเวทของอาฮารัตในการจับโกหกน่ะก็ไม่ทำงานเลยแม้แต่น้อยส่วนแอนเน่นั้นกำลังคิด ตันทิส ชื่อนี่มัน แต่ว่าใบหน้านี่มันยังไงก็ทิสตันกเวนที่ได้ฟังแบบนั้นก็ได้ตอบกลับ ไม่หรอกดูยังไงหมอนั่นนะก็คือทิสตันแน่นอน ถ้าเกิดเราสังเกตจากอาวุธที่ได้มีการพกมาข้างหลังนั่นเลยคือโลงศพแห่งนางฟ้าชั่วนิรันดร์เพราะว่าสิ่งนั้นน่ะเขาเป็นคนดูแลตั้งแต่เพอร์ซิวัลได้จากไปเมื่อ 2 ปีก่อน จากนั้นเพอร์ซี่ก็ได้พูดต่ออ่ะดูยังไงก็ทิสตันเชื่อดูจากวิญญาณและเวทมนต์ของหมอนั่นแล้ว มันคือทิสตันชัดๆ เพราะฉะนั้นแล้วถึงแม้ตัวเขาน่ะจะเดินห่างเราไป1ไมล์ฉันก็ยังสามารถมองเห็นว่านั่นคือทิสตันแน่นอน ดังนั้นแล้วฉันคิดว่าหมอนั่นนะต้องมีเหตุผลบางอย่างแน่ที่ทำแบบนี้นะหรือว่าในตอนนี้หมอนั่นกำลังรับใช้ใครอยู่หรอ ในความเป็นจริงแล้วการตอบนะก็ยาก เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ดินแดนของศัตรู ดังนั้นแล้วทฤษฎีใดๆนะก็ไม่สามารถหักล้างสิ่งที่ได้มีการคิดอยู่ได้ และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาตันทิสที่เขานั้นกำลังกัดฟันอยู่ นี่มันบ้าอะไรเนี่ย คนพวกนั้นเป็นใครกัน และจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ได้เดินทางมาที่ Gladiator Festival จากนั้นมังงะได้ตัดมาที่งานเทศกาล Gladiator Festival รายชื่อผู้เข้าร่วมในตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ในตอนนี้พวกเรานั้นกำลังเห็นผู้ท้าชิงที่มีความสามารถมากมายในดินแดนกำลังเข้ามาร่วมการต่อสู้ ทุกท่านโปรดเฝ้าดูและจับตามอง เทศกาลนี้นั้นเป็นการต่อสู้ที่ดีของชาวเมืองแอนวิฟที่จะได้เห็นการต่อสู้เพื่อระบายความเครียด และเป็นความหวังหนึ่งเดียวของพวกเขาในการหลบหนีที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นความปรารถนารวมถึงพลังที่เขานั้นต้องการ สิ่งนั้นจะเป็นแหล่งพลังอีกอย่างหนึ่งเพื่อให้เขาผลักดันที่คาเมลอดแห่งนี้ เพราะว่าที่นี่นั้นมันคือที่ที่คนนั้นเต็มใจในการต่อสู้เพื่อขึ้นสู่จุดสูงสุด รวมถึงการได้เข้าร่วมกับอัศวินแห่งความโกลาหลหรือ Chaos Knight อย่างพวกเรา อาจจะสามารถกล่าวไปในๆได้ว่า การต่อสู้แห่งนักรบที่กำลังรอคอยและการรับใช้ของพวกเรานั้นได้มาถึงแล้ว สิ้นสุดคำพูดนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่คนคนหนึ่งที่กำลังเฝ้ามองจากมุมสูง อัศวินสีเขียวหนึ่งในความชั่วร้ายกินไนท์เบลทิฟ เสียงของเบลทิฟนั้นก็ได้พูดออกมา ถ้าอย่างนั้นแล้วพวกเรามาสนุกในเทศกาลการต่อสู้ครั้งนี้กันจะดีกว่า และจากนั้นอัศวินตรงข้างเบลทิฟก็ได้พูดออกมา รับทราบเป็นอย่างยิ่งท่านลอร์ดเบลทิฟ และแล้วมังงะเรื่องกาลวิบัติ4อัศวินตอน 161 ก็ได้จบลงไป ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่ donate มาไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือน้อย นอกจากรายชื่อที่มีการปรากฏมานะฮะเป็นรายชื่อ donate ล่าสุดแล้วก็ยังมีคุณรณรงค์นะฮะที่ donate ให้ใน YouTube Chat นะครับผมแต่มันไม่ขึ้นในนี้
ถ้ายังไงเราคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะฮะก็ต้องขอบคุณคนที่ donate นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมเป็นกำลังใจให้ผมได้นะฮะที่ลิงก์ donate ด้านล่างคลิปนี้ขอลานะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ